มหาภารตะ 3 ปัญจรัตนศาสตร์คุรูปรัมปร บาลชรุติ ภีษมะกล่าวว่า ข้าแต่พระราชาผู้สร้างจักรวาลได้หายสาบสูญไปขณะกำลังเทศนาแก่พระนารดจี หลังจากได้รับพรจากพระผู้เป็นเจ้าแล้ว พระนารดจีจึงเสด็จไปยังปาตริกาอาสมเพื่อเข้าเฝ้าพระนารดยันยัน พระองค์ทรงได้ยินแก่นแท้ของจตุรเวทจากพระโอษฐ์ของสีมันนานยัน จากนั้นยุธิษฐิระจึงตรัสว่า โอ้ปู่เกียรติยศของพระผู้เป็นเจ้าองค์นี้น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก แต่ความลับของพระนารดจีที่ได้ยินเรื่องนี้ในที่ประชุมของพระพรหมจีคืออะไร พระองค์มิได้ทรงทราบพระลักษณะแห่งพระพรหมจีหรือ พระพรหมมิใช่พระโอรสองค์แรกของพระผู้เป็นเจ้าสูงสุดหรือ แล้วภีษมะก็กล่าวว่า โอราเชนจงฟังเถิดยุคสมัยและสรรพสิ่งอันยิ่งใหญ่มากมายได้ล่วงลับไปในกระแสแห่งวาจาอันเป็นนิรันดร์นี้ ในแต่ละยุคสรรพสิ่งแห่งพรหมเกิดขึ้นก่อนดังนั้นจึงไม่ได้หมายความว่าหิรัญยกรปะองค์แรกจะไม่รู้จักพระสิริของพระเจ้าองค์นั้น แต่นารดได้เล่าพระเวทนี้ให้ศิษย์องค์อื่นๆฟัง สาวกของพรหมองค์อื่นๆล้วนมาจากพระองค์ผู้ทรงรอบรู้โดยสมบูรณ์ เป็นที่เข้าใจกันว่าพราหมณ์นามว่าอสิตาได้รับความรู้นี้จากเหล่าทวยเทพ โดยการฟังพระเวทนี้บุคคลนั้นจะกลายเป็นสาวกของพระผู้สูงสุด ผู้ใดเล่าเรื่องราวนี้ผู้ที่ได้ยินก็จะอยู่เพียงลำพัง ไปกับสาวกเพียงผู้เดียวไปถึงเกาะสีขาวที่เปล่งประกายดุจดวงจันทร์ และได้เข้าเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งสรรพสิ่งพันประการ ไม่ต้องสงสัยเลยหากผู้ที่ทุกข์ทรมานได้ยินสิ่งนี้ เขาจะพ้นจากความทุกข์หากผู้ที่ได้ยินโรคนี้เขาจะหายดี ผู้ที่สมณะจะบรรลุความปรารถนาโดยการทำเช่นนั้นสาวกก็จะบรรลุถึงชื่อเสียงโอราเชนเธอก็เช่นกันควรบูชาพระผู้สูงสุดผู้ทรงเป็นมารดา บิดาและครูของท่านเสมอโอยุธิษฐิระขอพระผู้ทรงปัญญาอันยิ่งใหญ่และพระพรหมผู้สูงสุดนิรันดร์จงประทานพรแก่ท่าน ไวยสมปัญญากล่าวว่า โอชนเมชัยเมื่อได้ยินเรื่องราวนี้ธรรมราชาได้เป็นสาวกของพระนารายณ์พี่น้องของท่านก็ติดตามท่านไปด้วย พวกเขาสรรเสริญพระอุปัชฌาย์และพระกฤษณปัญญาผู้ยิ่งใหญ่ แล้วเสด็จขึ้นสวรรค์ไปยังกสิรอสาครเพื่อบูชาพระนารายณ์ สออติกล่าวว่า โอบุตรแห่งเสวนากะข้าพเจ้าได้บอกท่านตามที่ไวยสมปัญญาบอกแล้ว ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญตบะแล้วพวกท่านทั้งหลายได้ถือศีลอดแล้ว พวกท่านทั้งหลายล้วนเป็นผู้รอบรู้ในพระเวท ชาวในมิสรัญยะผู้มีตะเกียงสองดวงได้มาเยี่ยมเยือนที่ประทับอันยิ่งใหญ่ของเสวนากะ พวกท่านบูชาพระผู้สูงสุดนิรันดร์ด้วยการบูชายัญในอดีต เรื่องนี้ข้าพเจ้าได้เล่าให้ฟังจากพระบิดาของข้าพเจ้า จากนั้นสตยะกล่าวว่า โอสตยะผู้ได้รับการบูชาจากเหล่าทวยเทพ พระเจ้าผู้สร้างโลกผู้สร้างจักรวาลทรงยอมรับพระหอวิสุเป็นเทพสูงสุดแห่งการบูชาได้อย่างไร พระองค์ทรงประกอบพิธีบูชาได้อย่างไร เหตุใดพระเจ้าองค์นี้ในรูปของพระเวทและความรู้พระเวท จึงทรงรับเอารูปแห่งความรู้และการบูชา หรือยัตยธรรม เหล่าทวยเทพมีสิทธิ์เข้าร่วมในธรรมะแห่งธรรมชาติได้อย่างไร เหล่าทวยเทพประกอบพิธียัตยะโดยการขจัดความรู้ออกจากการกระทำได้อย่างไร เพื่อขจัดความสงสัยนี้จงฟังเรื่องราวของพระนารายณ์ท่านคือผู้ทรงปรีชาญาณ ท่านคือผู้ทำลายพวกเขา สุธาบุตรของฤาษีกล่าวว่า จงฟังเถิดโอสุนการะ จันเมชัยกล่าวว่า ข้าจะแปลสิ่งที่ข้าได้เรียนรู้จากไวสัมพอยะก่อนหน้านี้ให้เจ้าฟัง จันเมชัยกล่าวว่า เหล่าทวยเทพและมนุษย์ทั้งปวงที่ผูกพันกับพรหมัน ผู้ทรงอำนาจสูงสุดล้วนสนใจแต่ความก้าวหน้าเมื่อเจ้าเทศนา เจ้าก็อธิบายว่าการหลุดพ้นคือความสุขสูงสุดและนิรันดร์ ข้าพเจ้าได้ยินมาว่าผู้ที่บรรลุถึงการหลุดพ้นโดยการตระหนักรู้ในพรหมัน จะเข้าถึงการปรากฏของพระผู้เป็นเจ้าเป็นพันพันยันยพรหมสีหน้าหิรัญยักษ์รบรุทรพระอินทร์ผู้ยิ่งใหญ่พระอาทิตย์พระจันทร์เทพเจ้าแห่งดวงดาวเทพแห่งลมอัคนีวรุณและท้องฟ้า เหล่าเทวดาเหล่านี้ล้วนไม่รู้ถึงภัยพิบัติที่ถูกกำหนดไว้สำหรับพวกเขา ดังนั้นโลกของพวกเขาจึงขึ้นอยู่กับกาลเวลา และพวกเขาไม่สามารถบรรลุถึงสิ่งที่ใกล้ตัวและนิรันดร์ได้ นี่เป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงในวิถีแห่งการกระทำ เหตุใดเทวดาจึงได้รับการบูชาในการบูชายัญ พวกเขากลายเป็นบูชายัญได้อย่างไร ถ้าเป็นเช่นนั้นพวกเขาถวายส่วนบูชายัญแด่ใคร จากนั้นไวสัมปายนะตรัสว่า ข้าแต่พระราชาพระองค์ทรงถามคำถามที่ลึกซึ้งยิ่งนัก คนโง่เขลาไม่รู้พระเวทไม่รู้ปุราณะไม่สามารถให้คำตอบที่เป็นเหตุเป็นผลแก่คำถามเหล่านี้ได้ ข้าพเจ้าเคยถามคำถามนี้เกี่ยวกับพระครูกฤษณปายนะวยาสกของข้าพเจ้า อายตนะถูกปราบลงแล้ว ไวสัมปายนะโกรธจัดเข้าไปหาท่านด้วยอาภรณ์งดงาม วยาสกกล่าวว่า ฟังนะข้าพเจ้าได้บำเพ็ญตบะอันเคร่งครัดและยิ่งใหญ่มาก เหตุผลขององค์การบำเพ็ญตบะนี้คือความปรารถนาที่จะรู้อดีต อนาคตและปัจจุบันเมื่อข้าพเจ้าบำเพ็ญตบะแล้วข้าพเจ้าได้ไปยังบ้านของสีมัน นารายณ์ริมฝั่งแม่น้ำกอสิรอสาครข้าพเจ้าบูชาท่านสามครั้งและได้รับความรู้ ข้าพเจ้าจะอธิบายสิ่งที่ข้าพเจ้าควรรู้แก่ท่าน เกี่ยวกับความรู้แห่งจินตนาการ ผู้ที่รู้จักสังขยาโยคะต่างกล่าวถึงวิญญาณสูงสุดซึ่งถูกเรียกว่ามหาปุรุษตามการกระทำของท่านผู้ที่รู้จักวิญญาณนามธรรมที่ถูกสร้างขึ้นจากท่าน ต่างกล่าวว่าวิญญาณนามธรรมนั้นเป็นผู้นำ มันอยู่ทุกหนทุกแห่งเรียกอีกอย่างว่าอหังการ พระองค์ทรงประทับอยู่มันคือปรากฤตโลกทั้งใบมาหาพระองค์เพื่อเป็นที่หลบภัย จากนั้นพระพรหมบิดาแห่งโลกพระเวทและโลกก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อส่วนที่สมบูรณ์แบบ จากกปรากฤตทั้ง 8 โลกทั้งใบจึงถูกสร้างขึ้นพระรุทรอวตารแห่งความโกรธพระองค์ทรงสร้างปุรุษทั้ง 10 ดังนั้น พระรุทระจึงกลายเป็นปรากเรติสและเป็นที่ต้องการของสรรพสัตว์เหล่านี้ แล้วเราจะอธิบายเรื่องนี้ด้วยพลังอะไร พระพรหมและเทพผู้สั่งสอนเคล็ดลับพิธีกรรมทางศาสนา แล้วพระพรหมก็ตรัสว่า โอ้เหล่าเทพพระองค์ทรงเตือนสติข้าพระองค์อย่างถูกต้องแล้ว ข้าพระองค์ปรารถนาพรจากพระองค์ ข้าพระองค์ก็มีความคิดอยู่ในใจที่พระองค์ไม่ชอบ เราจะไปเยี่ยมตรีเทวะได้อย่างไร เราจะไม่สูญเสียพลังเพื่อพระองค์และข้าพระองค์ได้อย่างไร ข้าพระองค์ครุ่นคิดจากที่นี่เราทุกคนจะสามารถเข้าถึงมหาปุรุษผู้มองไม่เห็น ผู้เป็นพยานของโลกพระองค์จะทรงบอกสิ่งที่ดีที่สุดแก่เรา เมื่อกล่าวเช่นนี้แล้วพระพรหมเหล่าฤาษีและเทพก็เสด็จไปกับพระองค์ไปยังชายฝั่งทางเหนือของมหาสมุทรศักดิ์สิทธิ์เพื่อแสวงหาความสุขของโลก พวกท่านได้บำเพ็ญตบะตามที่ปรากฏในพระเวทตามพระธรรมสั่งสอนของพระพรหม นี่ไม่ใช่การบำเพ็ญตบะแต่เป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวเรียกว่าเป็นโชคลาภอันยิ่งใหญ่ พวกท่านยกตาและมือขึ้นจิตใจของข้าพระองค์ตั้งมั่นพวกท่านทั้งหมดกลายเป็นต้นไม้ยืนขาเดียว บำเพ็ญตบะด้วยจิตเดียวเป็นเวลาหลายพันปีอันศักดิ์สิทธิ์ พวกท่านประดับพระเวทเสียงอันไพเราะนี้ถาม พระองค์ตรัสว่าโอ้เหล่าเทพแห่งพรหม โอ้เหล่าฤาษีทั้งหลายพวกท่านทั้งหลายยินดีต้อนรับและกล่าวคำดีคำดีเกี่ยวกับพวกท่านข้าพระองค์ได้รู้จากพวกท่านนะว่าข้าพระองค์ควรกระทำความดีมากมายเพียงใดเพื่อประโยชน์สุขของโลกข้าพระองค์ควรรับใช้ดวงวิญญาณของท่านตามความปรารถนาของข้าพระองค์โอ้เหล่าเทพพวกท่านปรารถนาจะบูชาข้าพระองค์ จึงได้บำเพ็ญตบะอย่างหนักโอ้ผู้ยิ่งใหญ่โปรดรับผลแห่งการบำเพ็ญตบะนี้โอ้ศาสดาของโลกบิดาแห่งจักรวาลผู้ประเสริฐที่สุดในบรรดาผู้รอบรู้โปรดบูชาข้าพระองค์ด้วยใจแน่วแน่จงถวายเครื่องบูชาส่วนหนึ่งแก่ข้าพระองค์เสมอแล้วข้าพระองค์จะสอนคุณความดีแก่ท่านตามกำลังของท่าน ไวยสัมปยานะกล่าวว่านี่แหละคือพระดำรัสของพระผู้เป็นเจ้าพระผู้เป็นเจ้าแห่งเหล่าเทพ เมื่อได้ยินดังนั้นเหล่าเทพและนักปราชญ์ทั้งหลายจึงประกอบพิธีไวยสอนบกรตามกฎที่กล่าวไว้ในพระเวทพระพรหมได้ทรงสร้างส่วนแรกในที่ประชุมนั้นหลังจากสร้างส่วนนี้ขึ้นแล้วเหล่าเทพและนักปราชญ์ได้ซ่อนพระผู้เป็นเจ้าไว้เหนือรูปและความมืดพวกเขาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สถิตอยู่ทุกหนทุกแห่ง พระผู้เป็นเจ้าแห่งทิศเหนือผู้ทรงประทานอันยิ่งใหญ่จากนั้นผู้ประทานพรได้กล่าวแก่เหล่าเทพทั้งหมดที่อยู่ในที่นั้นว่าพระองค์ผู้ทรงสร้างส่วนนี้จงบูชาข้าด้วยส่วนนี้เถิดพวกท่านบูชาข้าด้วยเครื่องบูชาอันถูกต้องพวกท่านได้แจกจ่ายผลแห่งธรรมชาติของพระองค์แก่ทุกยุคทุกสมัยโอ้เหล่าเทพ ผู้ทรงประกอบเครื่องบูชาในทุกภพทุกชาติทรงประทานส่วนที่สร้างขึ้นโดยพระเวทแก่ท่านในสิ่งสร้างอันยิ่งใหญ่นี้ข้าจะประทานส่วนที่ท่านได้คิดขึ้นเพื่อข้าแก่ท่านข้าได้จัดวางตามสูตรในพระเวทแล้วจงชื่นชมผลขององค์การบูชาพัฒนามนุษยชาติจงคิดถึงความหมายอันสมบูรณ์ของทุกสิ่งตามกำลังของท่านและไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม ผลลัพธ์ย่อมเป็นไปตามธรรมชาติได้กำลังเพิ่มขึ้นและแผ่นดินก็มั่นคงสิ่งนี้นำไปสู่การสร้างพระเวทยัตนะและพืชพันธุ์เหล่าทวยเทพต่างพอพระทัยเมื่อนำมาใช้อย่างถูกต้องบนโลกนี้ข้าพระองค์ได้สร้างสิ่งสร้างนี้ซึ่งเกิดจากธรรมชาติเพื่อพระองค์โอ้พระผู้สูงสุด มันจะคงอยู่ตลอดไปโอ้พระผู้เป็นเจ้า ขอพระองค์ทรงระลึกถึงความผาสุกของโลกด้วยพระกำลังของพระองค์ มฤษี อังคิระ อตรี ปุลัตยะ ปุลอ กรตุ วสิสทบุตรแห่งจิตทั้งเจ็ดได้ถือกำเนิดขึ้น เหล่านี้คือพระเวทเหล่าครูผู้ยิ่งใหญ่แห่งพระเวท ข้าพระองค์ได้แต่งตั้งพวกเขาให้เป็นผีเสื้อที่บินตามธรรมชาติ นี่คือวิถีแห่งผู้ทำงานพระนามของพระผู้เป็นเจ้า ผู้สร้างจักรวาลคืออนิรุทธสนตสชา สนัตถชา สนัตถะ สนัตถกุมาร กปิลอ สนัตถะทั้งเจ็ดนี้คือบุตรแห่งจิตของพระพรหม ความรู้มาถึงพวกเขาโดยธรรมชาติ พวกเขายึดถือแนวทางแห่งการบำเพ็ญตบะ พวกเขาฉลาดในโยคะ พระองค์ทรงปรีชาญาณในความรู้ของสังขยะ อาจารย์ทางศาสนาและทรงนำทางสู่หนทางแห่งการหลุดพ้น ความยิ่งใหญ่ของกุณะทั้งสามนี้มาจากความมืดหรือ ความยิ่งใหญ่มาจากความมืดหรือ ข้าพเจ้าได้รู้จักโลกนี้อย่างหาที่เปรียบมิได้ นี่คือหนทางที่ดำเนินไปอย่างไม่ซ้ำซาก พระองค์ทรงได้รับคุณธรรมจากศาสนาหรือความเคร่งครัดที่มันมาจากพรหมองค์นี้คือชอคัตคุรุพระผู้เป็นเจ้าผู้สร้างโลกพระองค์คือมารดาบิดาปู่ของเจ้า ด้วยพระบัญชาของข้าพเจ้าพระองค์สามารถประทานพรแก่สรรพสัตว์ บุตรของพระองค์คือรุทระจะบังเกิดจากหน้าผากของข้าพเจ้า ด้วยพระบัญชาของพรหมพระองค์จะเป็นพระผู้เป็นเจ้าผู้จะทรงคุ้มครองสรรพสัตว์ จงไปเถิดจงจดจำพลังอำนาจของท่านตามที่เป็นอยู่ ขอให้การงานทั้งปวงของโลกทั้งมวลสำเร็จลุล่วงในเร็ววัน ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายตระหนักถึงการงานและชะตากรรมของตน โอ้พระผู้เป็นเจ้าสูงสุดโปรดทรงทราบว่านี่คือเวลาแห่งชีวิต บัดนี้มาถึงยุคมหายุคที่เรียกว่ากราตุยุคในช่วงเวลานี้สัตว์ที่นำมาบูชายัญไม่ควรถูกทรมาน ไม่ควรถูกผลักไปข้างหน้าณจุดนี้ธรรมะยืนอยู่บนสี่ขาต่อมาคือยุคที่เรียกว่าตรียุคและต่อมาคือทวปยุคในช่วงเวลานี้ธรรมะสูญเสียขาทั้งสองข้างต่อจากนั้นคือกลียุคและธรรมะเหลือขาเพียงข้างเดียว